จ้า กูแล้ว เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเป็นกูเป็น อ่า No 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 I have มันจะดูกูไหมเนี่ย กูแม่งไม่รอด โอเค มึงก็มาเหอะมึงก็มาเหอะมึงก็มาเหอะเปลี่ยนสีเปิดแบบโอเค อ่ากูนึกไปแล้วว่ามึงจะกดเคาน์เตอร์ไง ตายตา กูแปลงร่างเลย มานี่ ป้อง อ้าวสิกูดิ จ้า so bad ปิงโง่ๆไปแล้วครับ
Huh?
ว้าฮ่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 า เออมึงตายไปเลยนะ เฮ้ยมึงทำได้ไงวะแม่งโกง ป้อง มานี่ มึงจะไปไหน ซื้อมา เอ้ยเสียงกูมาหายอะไรเหี้ย อะไร ป้อง ไปเลย โอ้ม อ่ะโดนเกียน ไอ้เหี้ยตาย โอ้ย โดนกูแค่นั้นแหละ ถามจริง มาไกลๆเลยมึง ติดมุมไปเลย ตาย โอ้ย ปิ้ง ไม่โดนหรอกครับน้องไปแล้วครับผม มึงอะตายแล้ว ตายไปแล้ว เอ้ยน้ำมันมาลีไม่ใช่ชื่ออะไรนะเออมิลินหรือเปล่าไม่รู้ คุย บาย นั่นแหละ เอ้ากูจะไปแล้วไม่ใช่ จะตาย อ้าว ขอถอยก่อนครับผมขอถอยก่อนครับ ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งไม่โดน กูขอเลยละกันตัดไม้ก่อน ตายจ้า ไม่โดนจบกัน มานี่เลย เรียบร้อยตัวแต่ แม่งมิลินมาลินอะไรนะกูจำชื่อไม่ได้ คนเดิมไหมเนี่ยคนเดิมครับ โอ้ยเซิร์ฟแม่งก็ ping ไปละครับใครจะอยู่ก็อยู่ มา ไปละครับใครอยู่ก็อยู่ ห้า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  เออแล้วแม่งตีกู นั่นแหละนั่นแหละ no แฮ่ๆขอบคุณมาก ไอ้ กูตาย เฮ้ยมึงไม่กดให้กูล่ะ วายไม่โดน กว้า ยิงมัน โดนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่ายิงอย่ายิง ยิงก็ได้ ไปเลย เข้าใจอย่า ว้าว ได้ไงวะ ไอ้มันบนไตโก โอ้ย โอ้ย ขอ รีเวลาแป๊บ ขอยื้อเวลาแป๊บหนึ่ง มันอันตีแล้ว นั่นแหละ นิดเดียว นิดเดียว เอา ลาถึงตายแล้วตายแล้วโดนกูตายตายซะ พี่เกมไหมมึงรู้จักคำว่าพี่เกมไหม กูแปลงร่างไม่พอมึงตาย อ่าพี่คน ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ทุบเออ คอมโบ